สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ เจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่อง Warunee Channel นะคะ ช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นค่ะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆสร้างเสื้อ หางปลานะคะ เป็นเสื้อตัวสั้นด้านหน้าตัวสั้นหน้าสั้นหลังยาวนะคะ เพื่อนๆสร้างแพทเทิร์น พื้นฐานขึ้นมาก่อนเลยนะคะ เป็นเสื้อตัวปล่อยนะ ไปดูที่ EP 178 นะคะ สร้างเสื้อพื้นฐานตัวปล่อยขึ้นมาก่อน แล้วเรากำหนดความยาวเสื้อของเรา ตรงชิ้นหน้าเราต้องการให้เขายาวอยู่ที่เท่าไหร่ ตัวนี้จะทำยาวตัวเสื้อของความยาวของเสื้อจะอยู่ที่เส้นหน้าท้องประมาณเส้นสะโพกเล็กนะคะ สร้างพื้นฐานขึ้นมาก่อน ตัวนี้เป็นเส้นเอวนะคะ เส้นเอว ตรงนี้เป็นเส้นสะโพกเล็ก ก็คือเส้นหน้าท้อง เส้นสะโพกล่าง จะกำหนดความยาวของตัวเสื้ออยู่ที่เส้นสะโพกล่างก็คือตรงจุดนี้นะคะ ของตัวเสื้อด้านหน้า สร้างเสื้อพื้นฐานขึ้นมาก่อนเลยนะคะตัวปล่อย เป็นเส้นนี้นะคะ เป็นเส้นสะโพกเล็กนะ วัดจากเส้นเอวลงมา10 เซนนะคะ เส้นสะโพกเล็ก แล้วเราก็ตัดออกไปทำสัญลักษณ์เอาไว้เลยนะคะ นี่คือเรากำหนดความยาวของเสื้อ ของชิ้นหน้า ตัดชิ้นส่วนออกมาเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ อยากได้คอแบบไหน คอกลมคอแหลม หรือว่าปกเชิ้ตอะไรก็แล้วแต่นะ ให้ไปทำนะคะ ตัวนี้ก็จะทำให้ดูเฉพาะตรงชายของหางปลานะคะ ตรงชายของหางปลา จะผ่าแยกนะคะ เช็คตรงวงแขนด้วยนะคะ ว่าเขาหักเขางอไหมตรงจุดนี้นะคะ นี่ค่ะ ตรงเช็คเลยเนาะ นี่ค่ะ สร้างแบบเสื้อตัวนี้เสร็จแล้วเราจะต้องมีการปรับไหล่เช็คก่อนจะปรับเช็คก่อนเลยนะคะ ว่าไหล่หลังจะต้องสูงกว่าไหล่หน้า1เซนจากเส้นไหล่มาหาเส้นหน้าอกตรงนี้ที่เราโค้งตัวนี้7นิ้วครึ่ง จากจุดนี้มา7นิ้วครึ่งของชิ้นหลังเนาะ พอมาดูช่องชิ้นหน้าเขาก็7นิ้วครึ่งเหมือนกัน ฉะนั้นเราจะต้องปรับไหล่ก็คือด้านหน้าปรับลง1เซน ด้านหลังปรับขึ้น1เซนนะคะ ปรับไหล่เลยนะคะ ขีดลงเลยค่ะ เส้นนี้เราไม่เอานะคะ ด้านหลังเราก็ปรับขึ้น1เซนนะคะ นี่เลย เวลาเราใส่เสื้อเราจะได้ไม่ต้องหงายหลังเนาะ เวลาเรายืนเหมือนคนยืนหงายหลังเนาะ นี่ค่ะ ไหล่ด้านหลังจะต้องสูงกว่าไหล่หน้า1เซนนะคะ เราปรับเสร็จแล้วเรียบร้อย อันนี้ก็จะวาดเป็นคอกลมคร่าวๆให้ดูแล้วกันเนาะ วัดจาก ข้างคอ คอกว้างคอกลมออกมา2เซนนะ2เซน วัดลง2เซนนะคะ แล้วก็ขีดคร่าวๆเลยไม่ต้องอะไรเยอะ นี่การโค้งคอมันดูได้หลายทำได้หลายแบบหลายวิธีนะคะเพื่อนขานี่ค่ะ การโค้งคอเนี่ยไม้บรรทัดหัวนกแก้วเรามันจะมีประโยชน์ทุกที่ทุกจุดเลยเห็นไหมคะนี่ค่ะ ตรงจุดนี้เขาก็โค้งคอได้นะคะอันนี้ก็จะบอก เหมือนมือใหม่ดูนะเพื่อนมือใหม่ ไม้บรรทัดหัวนกแก้วของเราทุกส่วนมันจะมีประโยชน์แล้วแต่เราจะเลือกใช้นะคะให้ตรงจุดตรงนี้ก็สามารถโค้งคอได้ ตรงนี้เราก็สามารถนำไปโค้งคอเสื้อได้นะ อันนี้ทำให้ดูหลากหลายวิธีนะคะ คอกว้าง2เซนคอลึก2เซนนะอันนี้จะทำเป็นคอกลมนะคะเพื่อนคะ นี่ค่ะ แล้วก็วาง เราก็จะได้คอกลม แบบนี้เลยเห็นไหมคะ เนาะแล้วนำชิ้นหลัง พับเส้นไหลที่เราปรับแล้วเรียบร้อยนะคะพับเส้นไหลที่เราปรับขึ้นแล้วเรียบร้อยนะคะตรงเส้นจุดคอให้ตรงกันเส้นไหลก็ให้ตรงกันนะคะ นี่เลย เช็คไหลตรงนี้ด้วยนะคะ ทุกอย่างเวลาเราทำคอเสื้ออะไรก็แล้วแต่หรือแขนเสื้อเราจะต้องเช็คนะ แล้วเกาตรงแขนนี้ให้เขา smooth กันให้ balance กันนี่ค่ะให้เป็นเส้นโค้งที่สวยงามนะคะ นี่เลยนี่เลยในส่วนของคอกว้างด้านหลังนะคะด้านหน้ากว้างออกมาเท่าไหร่ด้านหลังก็เท่ากันวัดมาเลยจากจุดนี้2เซนเช่นกันในส่วนของคอลึกของด้านหลังวัดจากฐานคอลงไป1เซนนะคะแล้วเราโค้งใช้ไม้บรรทัดโค้งนะคะตรงจุดนี้ คือเขาจะเป็นมุมอะไรของเขาอยู่แล้วอะตรงมุมนี้ของ ชิ้นหลังนะก็จะบอกว่าในส่วนของด้านหลังการโค้งคอนะคะ ตรงจุดนี้โค้งคอหลังนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นมุมนี้นะในการโค้งคอหลังนะ ตรงนี้ก็โค้งได้นะคะ เราเลือกเอาที่เหมาะมือของเรามันใช้ได้ทุกส่วนนะนี่ค่ะโค้งแบบนี้เลยคอหลังลึก1เซนจากจุดนี้ลงไป1เซนนะคะ คอกว้างเท่ากับด้านหน้าแล้วเราขีดโค้งในตัวนี้จะเป็นเสื้อคอจะเป็นเสื้อคอกลมแล้วก็เป็นเสื้อตัวปล่อยสวมหัวฉะนั้นคอกลมแค่นี้เราจะสวมหัวไม่ได้ฉะนั้นเราจะต้อง เจาะด้านหลังก็คือเจาะหยดน้ำนะคะ เจาะหยดน้ำวัดลงไปเลยค่ะ อันนี้จะทำให้ดูแค่คอกลมนะวัดจากจุดที่เราโค้งคอเสร็จเรียบร้อยลงไป10เซนนะคะ10เซน เราก็ใช้ไม้บรรทัดโค้งของเราเลยนะขีดโค้งเป็นรูปหยดน้ำนะคะขีดโค้งเป็นรูปหยดน้ำตามที่เราต้องการเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับมือเรานะ นี่ค่ะ เราก็จะได้รูปหยดน้ำเนาะ อันนี้ในส่วนของคอจบแล้วเนาะเสร็จแล้วเรียบร้อยเราจะนำไปกุ้นไปกับสาบอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ เสื้อตัวปล่อยตรงนี้แนะนำให้ถ้าเป็นคอกลมแนะนำให้กุ้นนะคะจะสวยกว่านะเพราะว่าเป็นเสื้อใส่เล่นหางปลา ต่อมาเราจะมาต่อกันเรื่องของชายเสื้อนะคะคุยกันเรื่องของชายนะคะ ตัวเสื้อด้านหน้าจะยาวอยู่ที่เส้นสะโพกก็เส้นหน้าท้องคือจุดนี้นะคะ เราต้องการจะแยก เพื่อที่จะให้เขาล้ำไปด้านหลัง ด้านหน้าเราจะไม่แยกฉะนั้นจะวัดจากเส้นชาย เดี๋ยวก็จะขีดก่อนตรงนี้คือส่วนยาวของชิ้นหน้าก็คือเส้นสะโพก บนคือความยาวของชิ้นหน้าเราจะทำความยาวของเทลงไปด้านหลังแบบนี้ ให้เขาเป็นถุงลงไปนะคะให้เขาเป็นถุงลงไปตรงส่วนของชิ้นหน้านะคะวัดจาก นี่ค่ะ จากเส้นตะเข็บข้าง เข้ามา ประมาณ5เซนนะคะจากจุดนี้5เซนวัดจากตะเข็บข้างเข้ามาที่ถึงความยาวของเสื้อแล้วขีดเส้นหาเส้นหน้าอกของเรานะจากจุดนี้นะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นำตะเข็บข้าง ต่อ ใช้สกอตเทปต่อนะคะ จากจุดนี้วัดมา5เซนนะคะนี่ค่ะ5เซน แล้วขีดเส้นหาเส้นใต้อกตรงนี้นะแล้วก็ต่อไว้ก่อนคร่าวๆนะคะเราต่อก่อน ต่อมาในส่วนของข้างตรงหางปลาตรงนี้เราต้องการให้เขาย้วยจากจุดไหนในส่วนของด้านหลังนะคะ คือเส้นนี้ตรงตะเข็บข้างตรงนี้เราต้องการย้วยด้วยนะเราต้องการย้วยด้วยก็คือเส้นที่ติดสกอตเทปไว้เมื่อกี้จากจุดนี้มา5เซน นะคะ1เส้นนี้ที่เราจะขีดย้วยที่เราจะแยกย้วยนะคะคือจุดนี้จุดตะเข็บข้างนะคะแล้ววัดมาเราต้องการให้เขาเทย้วยมาตรงกลางหลังเราจะไม่ต้องการให้เขาย้วยทีเดียวนะคะวัดจากกลางหลัง หาร3นะคะจากจุดนี้ของตะเข็บข้างเอาง่ายๆก็คือกะนะคร่าวๆแค่นั้นเองนะคะแค่นี้เอง ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ วงแขนนี่ค่ะ วัดมาสักประมาณ2เซนของเส้นด้านหลังนะคะ2เซนจากจุดนี้ก็3เซนประมาณนี้นะคะ2เซน3เซนประมาณนี้เราขีดเส้น อันนี้คือกะนะคะเราจะไปแยกของในส่วนของที่เราจะทำให้ชายเขาย้วยนะคะ นี่ค่ะ เป็นทรงนี้นะเดี๋ยวก้อยขออนุญาตตัด ตรงวงแขนออกไปนะคะ เราจะได้มีที่มาและก็ เวลาเราเห็นทรงเสื้อ ตรงส่วนที่เขาย้วยอ่ะเขาจะตีออกไปกี่ประมาณมากน้อยเราจะได้เห็น แบบนี้นะคะ นี่เลย เราจะตัดแยก 1 2 3 4จะตัดแยกตรงนี้ตรงนี้เราจะตัดออกไปเพราะว่า เป็นชิ้นหน้าตะเข็บของชิ้นหน้าจะให้ไปต่อกับด้านหลังเราต้องการจะให้เขาล้ำอ่ะล้ำมาด้านหน้าหน่อยหนึ่งก็คือเราจะย้ายตะเข็บ ที่เราต่อเห็นไหมคะตรงนี้ อันนี้ตัดออกไปจะเพื่อต้องการที่จะแยกนะคะ เส้นที่เราตัดสกอตเทปติดสกอตเทปเอาไว้ตอนแรกคือตะเข็บข้างนะคะตรงนี้เราจะแยก แต่เราจะย้ายจากจุดนี้มาเป็นตะเข็บที่จะตัดต่อชิ้นหลังและชิ้นหน้าคือเส้นนี้แทนนะคะ ทีนี้ความยาวของเสื้อด้านหลังเรากำหนดเลยนะคะว่าเราต้องการให้เขายาวกี่มากน้อย ขึ้นอยู่กับเราแต่ความยาวของเสื้อชิ้นหน้าก็คือตรงเส้นสะโพกเล็กนะคะวัดจากเส้นเอวลงมา10 เซนนะหรือไม่อยากได้สั้นกว่านั้นเราก็วัดลงมายาวกว่านั้นได้นะคะ แล้วแต่เราค่ะ ค่ะ ในส่วนของชิ้นหน้าตรงตะเข็บตรงนี้เราจะตัดออกไป เราค่อยว่ากันอันนี้จะตัดออกนะคะตรงนี้เพื่อนๆอย่าลืมนะไม่ลืมเนาะตรงนี้คือ เส้นตะเข็บข้างของชิ้นหน้าและชิ้นหลังที่เอามาต่อกันแต่เราจะย้ายตะเข็บมาตรงนี้ ย้ายตะเข็บจากเส้นตะเข็บข้างมา5 เซนตัดเส้นนี้ออกไปเป็นชิ้นหน้าก่อนนะคะ ชิ้นหน้าเราตัดออกไปเป็นตะเข็บ แบบนี้นะคะไม่งงนะถ้าไม่ทันแคปหน้าจอไว้นะคะตรงนี้อย่าลืมว่าเป็นเส้นตะเข็บข้างเดิมของเราคือจุดนี้ ไม่ลืมนะ แบบนี้แล้วตัดตรงนี้ออกไปก่อนชิ้นหน้าเราจะไม่แยกเราจะแยกเฉพาะชิ้นหลังนี่ค่ะ เราต้องการให้เขาถ่วงแบบนี้ ไม่งงนะเดี๋ยวก็จะใช้หนังสือพิมพ์รองนะคะจะได้มองเห็นเป็นเส้นต่างเนาะ จะได้มองเห็นเป็นเส้นต่างค่ะ ถ้าไม่ทันแคปไว้นะคะ มีเสียงรบกวนนะคะคือคืนนิดหนึ่งนะ นี่ค่ะ ตรงชิ้นหลังจะต้องเป็นเส้นของแนวตามเห็นไหมคะนี่ค่ะคือจุดนี้ เอากระดาษเป็นเกณฑ์เลยนะคะเราต้องการจะให้ตรงที่เขาแยกย้วยตกผ้าเฉลียงตรงนี้เป็นเส้นตามผ้าตามก็คือตรงมุมกระดาษตรงนี้เอาเป็นเส้นตามเลยเนาะนี่ค่ะ เอาแบบนี้เลย วางแบบนี้เลยนะคะเราเอากระดาษนำไว้เลย นี่เลยค่ะ อันนี้จะเป็นสันทบของชิ้นหลังเนาะ ค่ะ นี่ค่ะปักเป็นแนวไว้ก่อนเนาะ นี่เลย เราใช้กระดาษตรงนี้ตรงแนวของเส้นกระดาษเป็นเส้นตามไว้ก่อน มุมฉากของมุมกระดาษจากจุดนี้ถูกต้องไหมคะเป็นมุมฉากมามุมนี้ตรงนี้จะเป็นเกณฑ์เฉลียง45 องศา 100% เราต้องการที่จะให้เขาตกเฉลียง ตรงมุมที่เราตัดออกไปตรงนี้จะต้องเป็นอยู่ตรงนี้ตรงมุมฉากของเส้น มุมนี้นี่ค่ะเราจะดึงออกมาเพื่อให้เขาเป็นมุมฉาก เห็นไหมคะ นี่เลย ตรงด้านบนอย่าให้เขาแยกออกจากกันนะคะนี่ค่ะต้องชิดกันนะนี่คือ เป็นมุมฉากเห็นไหมคะ ตรงสัน ตรงตะเข็บข้างนี่ค่ะให้เป็นมุมฉากของกระดาษของเราเลย นะคะนี่เลย ไม่งงเนาะ ให้เป็นมุมฉากเราต้องการให้เขาตกย้วยสวยนะ เอาเส้นมุมฉากของกระดาษเป็นเกณฑ์เลยนะคะนี่เลย ทีนี้เราก็ จะแยกตรงส่วนนี้ให้เขาตก ย้วยให้พอดี อันนี้ตรงข้างก็จะเป็นตะเข็บตรงตะเข็บข้างนะคะตรงเนี้ยที่เราตัดแยกไปก็จะเริ่มตกเฉลียง ย้อยมาด้านหลังจะเป็นเฉลียงมุมผ้าเฉลียง45 องศา มันก็ขึ้นอยู่กับการแยกกระดาษของเราด้วยนะคะการที่จะตกย้วยนะ อย่าลืมว่ากลางหลังตรงนี้เราไม่ต้องการให้เขาย้วยที่เราตัด นี่ค่ะ เราไม่ต้องการให้เขาตกย้วยเราต้องการให้เขาตกย้วยตรงข้างข้างสะโพกของเรานี่ค่ะตรงด้านหลังนะ นี่ค่ะเขาจะเริ่มตกย้วยออกมา เราจะต้องมีที่มานะคะ เราจะได้เสื้อหางปลาตกย้วยที่ค่อนข้างสวยเวลาเราไปใส่ยืนเนาะ ใส่กับกางเกงยีน มันก็จะตามแนวของแพทเทิร์นของเราที่เราร่างเขาขึ้นมาตั้งแต่แรกนะคะในส่วนของ ถ้าไม่ทันแคปหน้าจอไว้นะคะ เราจะเน้น เฉพาะด้านหลังนี่ค่ะ อันแรกที่เรากำหนดขึ้นมาคือชิ้นหน้าตรงนี้กับชิ้นนี้ที่เราตัดออกถูกต้องไหมคะนี่เลยอันนี้จะเป็นตรงส่วนของเส้นสะโพกบนก็คือความยาวของเสื้อด้านหน้าคือเส้นนี้ถูกต้องไหมคะ แล้วเราจะ ขีด ตรงชิ้นหน้า ให้เขาห้อยไปด้านหลังตกห้อยไปแบบนี้ ทีนี้เรากำหนดความยาวของด้านหลังเราเท่าไหร่ดี อยากได้ความยาวของด้านหลังอะเท่าไหร่เพื่อนๆกำหนดมาเลยนะคะอันนี้ก็ใช้กะนะ แล้วแต่ชอบนะคะแล้วแต่ชอบ กำหนดเลย ตรงนี้คือส่วนของด้านหน้าถ้าเราใช้เส้นตรงทีเดียวมันจะเต๋อไหม เราจะโค้งแบบนี้ใช้ไม้บรรทัดโค้งนะคะในส่วนของความยาวของชิ้นหน้าของเส้นสะโพกเล็กของเราที่เรากำหนดก็คือเส้นสีแดงตรงนี้ใช้ไม้บรรทัดแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ขีดให้เขาแบบลักษณะนี้นี่ค่ะ อันนี้เส้นตรงอันนี้เป็นเส้นตรงเส้นสะโพกเล็กที่เรากำหนดตอนแรกนี่ค่ะ นี่ค่ะ วัดลงมาสัก1 เซนแล้วใช้บรรทัดโค้งอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นเส้นตรงของเส้นสะโพกเล็กเนาะ พวกนี้จะต้องมีการตัดแต่งนะ นี่ค่ะ วัดลงจากเส้นเดิมจากความยาวของเส้นเดิมของเราที่เส้นหน้าท้องนะคะวัดลงมา1 เซนคือข้างที่เรา ตัดต่อตรงเนี้ยนี่ค่ะวัดลงมาแล้วขีดหาตรงเนี้ยเราขีดเส้นเส้นนี้เราก็ไม่เอาก็คือเอาง่ายๆก็คือการแต่งเส้นนะคะคือการแต่งเส้นเราก็ใช้ดินสอเราขีด แต่งเลยค่ะความยาวของเสื้อของเราลงไปเลยนะคะเราต้องการให้เขายาวเท่าไหร่ เราก็ขีดไปเลยในส่วนของชิ้นหลังด้วยนะคะเราต้องการเสื้อยาวเท่าไหร่ มันก็จะห้อยๆตกห้อยย้วยลงไปทีละช่วงนะคะ อันนี้จะติดให้ดูคร่าวๆก่อนเดี๋ยวค่อยแกะออกเนาะ กลางหน้า ตรงเส้นสันทบ ชิ้นหลังนี่ค่ะ ระวังสันทบเขาก็จะยาวเราต้องการยาวเท่าไหร่วัดเลยนะคะเพื่อนกะเองนะคะอันนี้ก็แค่ทำให้ดูเป็นแนวทางคือการแยกตกย้วยของด้านข้างของหางปลานะคะ ความยาวของเสื้อนะคะด้านหลังเราต้องการเท่าไหร่แต่ที่แน่ๆก็คือด้านหน้าเราจะต้องยาวอยู่ที่เส้นหน้าท้องเนาะนี่ก็คือเส้นนี้แล้วเราก็ตัดตะเข็บข้าง ตัดตะเข็บข้าง วัดจากตะเข็บข้างออกเข้ามา5 เซนเพื่อที่จะเปลี่ยนตะเข็บ ย้ายตะเข็บเนาะนี่ค่ะ เราจะตัดออกเส้นนี้นะ เวลาเราใส่นะเสื้อเขาจะห้อยไปด้านหลังแบบนี้นะคะเขาจะตกเป็นหางปลาห้อยระยะลงไปแบบนี้ นะคะ นี่ค่ะในส่วนของแขน หน้าสั้นหลังยาวเขาจะทิ้งลงไปของเขาได้ระดับนะคะ แบบนี้เป็นเสื้อสั้น หน้าสั้นหลังยาวนะคะ เวลาเราไปตัดต่อนะคะ ชิ้นหน้าอย่าลืมว่าตะเข็บชิ้นหน้าจะต้องล้ำมาด้านหน้าเนี่ย5 เซนตรงนี้เป็นตะเข็บเดิมของเขา ตรงชิ้นนี้จะเป็นตะเข็บข้างชิ้นเดิมที่เราวัดมาจากตรงตะเข็บข้างมา5 เซนแล้วขีดเส้น แล้วเราแยกตรงตะเข็บข้างด้วยนะคะ ตรงนี้ เวลาเราไปตัดต่อ ชิ้นหน้าก็จะดูด้านสะโพกนะจะเว้าเข้าไป ของเดิมเขาจะแบบขีดตรงลงไปถูกต้องไหมคะ อันนี้คือเส้นตะเข็บเดิมนะคะ เส้นตะเข็บเดิม แต่เราตัดตรงนี้ไปต่อกับด้านหลังนะคะ ตรงของชิ้นหน้าไม่หายนะเขาจะไปอยู่ที่ชิ้นหลังนะ ไม่งงนั่นเพื่อนค่ะนี่ค่ะ เราก็ไปวางตัดสันทบผ้าปกติของเราทั่วไปในส่วนของชิ้นหน้านะคะ นี่ค่ะ เวลาเราไปวางตัดชิ้นหลัง เราก็วางทบผ้าชิ้นหลัง แนวผ้าตาม ส่วนตรงที่เราย้วยหางปลานะคะเขาจะตกเกณฑ์ผ้าเฉลียง 45 องศา 100% พอดี เพราะว่าเราแยกใช้แพทเทิร์นในการแยกก็คือกระดาษตรงสี่เหลี่ยมของเราที่เราตั้งฉากที่ก้อยบอกว่าให้วางแล้วตั้งฉากตรงจุดนี้ ตรงนี้ก็คือตรงจุดตั้งฉากถูกต้องไหมคะ คือจุดนี้ พยายามดึงด้านข้างมาให้เป็นเส้นฉาก ส่วนที่ด้านข้างของข้างสะโพกของเราด้านหลังเขาจะตกเกณฑ์ตรงผ้าเฉลียงพอดี เกณฑ์ผ้าเฉลียง 45 องศา 100% เวลาเราไปวางผ้ามันจะตกตรงนั้นพอดี เวลาเราใส่เสื้อมันจะสวย เสื้อหางปลาเราจะได้พลิ้วเวลาเราเดินใส่แล้วเดินแล้วพลิ้วเนาะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนขาวิธีทำเสื้อหางปลาแยกย้วยหางปลา หวังว่าคลิปที่ก้อยทำคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องไว้นะคะ ก็ลงให้ดูทุกวันเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ